ครับสวัสดีครับชมตลาดปลาวันเสาร์นะครับคึกคักเลยนะครับ เรามาดูปลาถุงก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาทองปลาคาร์ฟ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกตู้แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำแล้วก็พวกอนูเบียสนะครับ ต้นไม้นะฮะ แล้วก็พวกสาหร่ายนะครับ ตลาดวันเสาร์คนก็คึกคักมากเลยนะครับ อันนี้ผมมาช่วงสายๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ คึกคักมาก ส่วนด้านตรงข้ามก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็อาหารปลา เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ มุมนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลานะครับ แบบน่ารักเลยนะครับเป็นแบบการ์ตูนเลยก็มี ข้างๆร้านปลากัดนะครับ ด้านนี้ก็พวกต้นไม้น้ำนะครับ ประดับตู้ แล้วก็ปลาถุงสวยงามนะครับ
ง่ายๆครับด่วนครับ เท่าไหร่ครับหนู เขาถามลูกค้า 10 บาทจ้า บาท50ครับ
นะครับ สวยเลย
จบแล้วตามสบาย
ครับขอบคุณครับ
ได้จ้ะ
อันนี้ก็พี่ยศนะครับ สวัสดีครับพี่ยศ
สวัสดีครับ
ครับ
สองถุงนะครับ เดี๋ยว50ครับ
ก็มีพวกตะเพียนแพลตินัมก็มีนะครับ สวยเลย
ดูได้ครับ เดี๋ยว50 บาทต่อ100จ้ะ
ไปดูพวก tiger red tail ปลามังกรด้านในนะครับอโลวาน่าเงิน
ไม่เป็นไรจ้าจ้าขอบคุณจ้า
ส่วนด้านนี้ก็มีอุปกรณ์ตกแต่งตู้นะครับสายน่ารักเลย ฝั่งตรงข้ามนี่นะครับ ครับฝั่งตรงข้ามเลย
เชิญด้านในครับผมดูด้านในครับ
นะครับ ครับนะครับร้านพี่ยศนะครับสวยเลยนะครับ อาหารปลาอุปกรณ์ยารักษาโรคมีหมดนะครับปั๊มน้ำ อุปกรณ์ถ่ายน้ำ นะครับ โซนนี้ผมเคยถ่ายมาแล้วนะฉะนั้นผมถ่ายคร่าวๆพอนะครับ โซนนี้นะครับปลาถุงนะครับพวกปลาทองปลาสอดอย่างเงี้ยครับหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ๋อ พี่แอมไอ
นะครับปลาสอดหลากหลายชนิด
สโนไวท์วะอันนี้พี่สโนไวท์เนี่ยเดี๋ยวพี่แอมเนี่ยพี่แอมลองดูใช่ไหมสโนไวท์ ตรง20นะครับ
นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นร้านขายนมครับเจ๊เล็กนะครับ
ตู้หรือทราย
ตรงข้ามก็เป็นร้านเหยื่อนะครับพวกหนอนจิ้งหรีด ด้านนี้ของร้านเจเล็กนะครับก็มีพวกกระต่ายขายนะครับ กระต่ายก็นกสวยงามนะครับหนูก็มีนะครับ แฮมสเตอร์ นะครับโซนนี้กระต่าย แล้วก็นกด้านในนะครับ นกจะอยู่ด้านในเลยเยอะเลยนะครับ ถัดมาโซนนี้ก็พวกปลาถุงนะครับปลาทองสวยงามเลยครับ ดูปลาสิงห์น่ารัก เกรด A ญี่ปุ่นครับ500 บาท วุ้นนี่ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ปลากัด หางใหญ่มาก พวก crowntail ครับ Half moon half moon โทษทีนะครับ half moon ส่วนนี้ก็พวกปลากัดนะครับ half moon นะครับหางใหญ่มาก แล้วก็ปลากัดโค้ยนะครับ หางสั้น แล้วก็ half moon ข้างล่าง
ก็แม่มีแต่หางยาว เนี่ยเราจะสองหน่วย
นะครับเป็นถุงก็มีนะครับ half moon
ตัว10 บาท5 บาทก็มี
สวยนะครับ ตรงร้านเล่ด้านนอกนะฮะตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็ก
แล้วนี่ครับใหญ่สุดแล้ว ร้านอื่นเนี่ย ร้านอื่น เราดูร้านนี้ครับ
ต่อมาก็ปลาคาร์ฟนะครับ นั่นนี่ปลาทองนะครับสวยเลย คนเยอะมากครับดูบรรยากาศ อันนี้ก็หน้าร้านขายยานะครับ คึกคักนะครับตลาดวันเสาร์ ตลาดนัดเจเจนะครับ โซนสัตว์เลี้ยง ครับส่วนด้านนี้พวกรันชูนะครับปลาทองรันชู
50 บาท
ร้านคุณลุงนะครับรับหลักชนะด้วย
ขายได้ แพนด้า
นะครับปลาทอง
50 บาท
ลูกค้ากำลังซื้อปลาทองตัวเมียนะครับ
ตัวเมียกิน
สามสีหัวหมอก550สวยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีปลาหางนกยูง แล้วก็มีปลาทองไฮบริด สิงห์ไฮบริด
ไงบีด อรันดาขามสี
ปลาดาสามสี
อรันดาแพนด้าหัวหมวก
ปลาดาแพนด้าก็มีนะครับ
ดำ
แพนด้านี่ขาวดำเป็นหัวหมวก
หัวหมวกนั้นเลย
นี่สิงห์ไฮบริดนะครับนี่ราคาตามนี้เลย
ตัวจะหมดแล้วพี่
มี260ก็มีนะครับ50 บาทก็มีนะตัวน่ารักเลยอ้วนน่ารัก มีพวกสิงห์5 สีนะครับ ต่อมาโซนปลาหางนกยูงนะครับ ปลาทองเนี่ย ร้านคุณลุงครับใกล้ร้านพี่บอยนะครับ แล้วก็ร้านพี่บอยมีปลาแม่น้ำสวยงามนะครับ
ไม่ได้แล้วกิน ตัวนี้จะเป็นที่เลี้ยงเลย เนี่ยได้ลายแล้วก็ไอ้พวกฮอกกิ้งจุดลายอะไรให้กินอ่ะฟิงเกอร์ว่ายกลางน้ำก็ได้
ลูกค้ามาลุมร้านพี่บอยเต็ม
พร้อมแล้ว พี่เอาตัวผู้ตัวเมียรวมเลย
ตู้กระจกเล็กๆว่ะเวลาแช่น้ำไป
กระเด็นออกข้างนอกตู้หมด
ไม่คือแบบ24 วัน24อ่ะเล็กๆอ่ะ
เชือกฟาง
มีโทซาคินด้วยนะครับ
ทำเป็นปุ๋ยเป็นท่อ ไว้
ด้านนี้โทซาคิน ส่วนด้านนี้กันชูนะครับลูกมัน
สวย
สวยนะครับ
สั้นตรงนั้นเลย
นะสั้น
นี่ไงมันใช่ว่านี่แพนด้า
อันนี้แพนด้านะฮะสายขาวดำนี่ไม่ควรพลาด
ขอดำไว้สดหน่อย
อันนี้ทรงสั้นด้วยอันนี้เป็นหอดำนะครับหัวหมวก
คอดำ
สวยมากครับ
สวยกระดงตั้งหางตั้งหมด
ไม่แพงด้วย160 บาท
ลดได้นิด
ลดยังลดได้อีกนิดนึงนะฮะต้องรีบมาวันนี้ ครับผมครับครับ
คนขายก่อน
<laughs> บ๊ายบายผมครับครับนี่ก็ร้านขายหินสวยงามนะครับมีทั้งหินแล้วก็กรวดชนิดต่างๆนะครับ ข้างในก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลานะครับ นี่ครับใครต้องการหินสีหรือว่าทรายตกแต่งตู้ปลาได้เลยนะครับเป็นซับเตต ช่างเป็นกิโลขายนะครับ เหยื่ออาหารปลานะครับไรแดงสดแช่แข็งก็มีครับไรทะเลหนอนนกปลาเหยื่อนะครับมีหมดนะครับ นี่ แต่ว่าปลากินเนื้อนะครับลูกปลา หรือซื้อไปปล่อยทำบุญก็ได้ฮะ ด้านนี้คือตู้นะครับ ตู้ก็จะมีร้านตรงข้าม ด้วย นะครับก็ประมาณนี้นะครับดูชุด ถ้าชุดนี้ครบชุดก็300นะครับ ล่างลงมา450 บาท นี่ตู้ละ100นะครับ ส่วนกองนอกกองแขวนก็200อันนี้70 บาทเฉพาะตู้นะครับแล้วก็กอง150นะครับราคาต่างๆ นี่ตู้เปล่านะครับ คึกคักมาก โอเคครับสุดทางแล้วฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับครับสวัสดีครับใบหูกวางขายก็มีนะฮะ หมักปลากัดกับปลาช่อนได้นะครับ ครับสวัสดีครับ